สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับสุภาพบุรุษอ่านมังงะนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาอ่านมังงะเรื่องใหม่กันนะครับซึ่งเรื่องนั้นก็มีชื่อเรื่องว่า ระบบเพิ่มระดับบ้าคลั่งนะครับ ตอนที่1เนาะเอาไปซิมน้ำจิ้มไปก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองเนาะก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับกับเพจ เด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหารนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาแล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย let's go ตอนที่1ตำหนักเทียนเสวียนตั้งอยู่ในพื้นที่ชนบททางตอนเหนือสุดของอาณาจักรเทียนหลง ถูกก่อตั้งบนภูเขาหิมะและได้รับการสืบทอดมาหลายร้อยปี ในตำหนักมีศิษย์สาวกเกือบพันคน เกือบทั้งหมดนั้นเป็นศิษย์สาวกหญิง แต่ละคนล้วนแล้วแต่มีความงามเป็นเลิศ และมุมแห่งหนึ่งของตำหนักเทียนเสวียน ย่า ไม่สามารถฝึกฝนได้ หากไม่มีปานโลหิตงั้นเหรอ ไม่ มันเป็นเพราะข้ายังพยายามไม่มากพอตั้งหาก ย่า แล้ว อย่ายืนไม่ไหวแล้ว ทันใดนั้นเองก็ได้มีคนมาเรียกเขานะครับ นายน้อย เหตุใดท่านจึงออกมาฝึกอีกแล้วล่ะเจ้าคะ หากท่านทำเส้นนี้มันจะทำให้ร่างกายของท่านนั้นแย่ลงนะเจ้าคะ พี่หญิงเซียวเหลียนข้าไม่เป็นไร ข้าแค่อยากขยับร่างกายนิดหน่อยก็เท่านั้น ท่านคือนายน้อยแห่งตำหนักเทียนเสวียนนะเจ้าคะ เหตุใดท่านจึงทำอะไรโดยไม่สนใจร่างกายของท่านเส้นนี้กัน ท่านเจ้าตำหนักขอให้ข้ามาพาท่านไปพบที่ห้องโถมหลัก หากนางได้เห็นท่านในสภาพนี้ นางต้องเป็นห่วงอีกแน่ เฮ้อ นี่ข้าต้องกล่าวให้ท่านฟังอีกกี่ครั้งกันว่า พี่หญิงเซียวเหลียน เฮ้อ หากไม่มีปานโลหิตแล้วยังฝึกต่อไป สุดท้ายก็จะตายใช่ไหม แต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเส้นนั้น ข้าก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก นายน้อย เอาละ พวกเรารีบไปกันเถอะ ท่านเจ้าตำหนักยังรอพวกเราอยู่ที่ห้องโถมหลัก แล้วภาพก็ได้ถูกตัดมา ฮะเป็นเขาอีกแล้วเหรอเขามาทำอะไรอีกแล้วล่ะเฮ้อ ข้าไม่รู้จริงๆว่าท่านเจ้าตำหนักนั้นจะเก็บเจ้าขยะนี่ไว้ทำไมกัน ก็เป็นเพราะน้าของเขานั่นแหละมิเช่นนั้นขยะเส้นนี้คงจะถูกเขี่ยทิ้งออกจากตำหนักเทียนเสวียนไปนานแล้ว ก็แค่ผู้ชายที่หลบอยู่หลังผู้หญิงขยะขยะจริงๆ ที่พวกนางรู้สึกรังเกียจและไม่พอใจข้านอกจากจะเป็นเพราะข้าจะตายในไม่ช้านี้แล้ว อีกเหตุผลคือข้าเป็นลูกของเจ้าตำหนักคนก่อนตำหนักเทียนเสวียนนั้นมีกฎเหล็กอยู่ว่าเจ้าตำหนักคนปัจจุบันจะไม่สามารถแต่งงานและมีลูกได้ ทว่ามารดาของข้ากลับฝ่าฝืนกฎและหนีไปกับผู้ชายคนนั้นหลังจากคลอดข้าจนตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าอยู่ที่ใด เทียนอวินในที่สุดเจ้าก็มาเสียทีท่านเจ้าตำหนักเจ้าแอบไปฝึกมาอีกแล้วงั้นหรือ เจ้าตำหนักแห่งตำหนักเทียนเสวียนซิเสวียนวิน ท่านนะเทียนอวินสีหน้าของเจ้าดูไม่ดีเลยนะเจ้าเป็นอะไรไหม ข้าไม่เป็นไร ท่านนะกับข้าไม่ได้เกี่ยวข้องกันทางสายเลือดแต่ผู้ที่เป็นมารดาของเจ้าของร่างคนก่อนได้ฝากบุตรสายไว้กับนาง ตามความทรงจำของเจ้าของร่างคนก่อน ซิเสวียนวินเปรียบได้เหมือนกับพี่สาวของเขา คอยช่วยให้เขาได้เติบโตขึ้นมา ในช่วงที่ฝึกนั้นนางจะคอยอยู่ข้างๆเพื่อไม่ปล่อยให้ใครมารังแกได้ เทียนอวินเจ้าเหม่ออะไรอยู่ ข้าจะไม่ตำหนิที่เจ้าแอบไปฝึกหรอกนะแต่เจ้าไม่ควรฝืนตัวเองเกินไป มิเช่นนั้นหากเจ้าเป็นอะไรไปเล่า จริงสิข้ามีบางอย่างจะให้เจ้าด้วย เอ๊ะ นั่นมัน โอสถเทพโลหิตมังกร โอสถเทพโลหิตมังกรนั้นมีค่าอย่างมากมันสามารถเพิ่มปราณโลหิตได้อย่างมหาศาลสิ่งนี้มีมูลค่าอย่างมาก มิผิดมันเป็นโอสถเทพโลหิตมังกรเจ้านำมันกลับไปกินเสียเถอะมันสมควรเพิ่มปราณโลหิตในร่างกายของเจ้าได้อย่างมหาศาล แต่นี่ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นแค่รักษาร่างกายของเจ้าให้ดีก็พอเช่นนั้นถึงจะเป็นการตอบแทนข้าได้ดีที่สุดเข้าใจไหม ท่านเจ้าตำหนักคนของนิกายเทียนหลิงมาแล้วเจ้าค่ะ เฮ้อนิกายเทียนหลิง ในทวีปนี้กลุ่มอิทธิพลจะแบ่งออกเป็น 5 ระดับหลักๆ ระดับที่ 5 ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ระดับที่ 4 อาณาจักร ระดับที่ 3 พลสวัง ระดับที่ 2 นิกาย และระดับที่ 1 ตำหนัก นิกายเทียนหลิงนั้นทรงพลังกว่าตำหนักเทียนเสวียนหนึ่งระดับ เทียนอวิน เส้นนั้นข้าจะไปจัดการเรื่องบางอย่างก่อน ส่วนเจ้าก็ไปพักผ่อนให้เพียงพอเสียเถอะ เหล่าศิษย์ทุกคนจงตามข้ามา นิกายเทียนหลิงนั้นมาที่นี่เพื่อกดดันตำหนักเทียนเสวียน และพยายามหาวิธีแย่งตำแหน่งในการเข้าไปที่โบราณสถาน เป็นเพราะข้ามันอ่อนแอเกินไปจึงไม่สามารถช่วยอะไรได้ ข้าไม่รู้ว่าโอสถเทพโลหิตมังกรที่ล้ำค่าเส้นนี้จะช่วยฟื้นฟูปราณโลหิตได้หรือไม่ เหอ ทันใดนั้นมีคนได้มายืนขวางทางของพระเอกนะครับแอแฮม ฮะ นายน้อยเอ๋ยท่านช่วยส่งโอสถเทพโลหิตมังกรนั่นให้พวกเราได้หรือไม่ ระยะหลังมานี้พวกเราขาดบางสิ่งอีกนิดหน่อยก็ทะลวงระดับไปได้แล้วถึงอย่างไรเจ้าใช้ไปก็คงจะไม่มีผลอะไรอยู่ดีดังนั้นมอบให้พวกเรานะดีกว่า ศิษย์สายนอกของตำหนักเทียนเสวียนฟางเสิน คนพวกนี้ล้วนแต่เป็นนิกายเทียนหลงที่บีบบังคับให้ตำหนักเทียนเสวียนของพวกเรารับเข้ามาเพื่อมาหาคู่บำเพ็ญเต๋า ฟางเสินหากข้าบอกว่าไม่ล่ะ ฮะไม่งั้นเหรอสุราคาละไม่ดื่มกับชอบสุราจับกอก คิดว่าแค่มีเจ้าตำหนักแล้วเจ้าจะทำสิ่งใดก็ได้งั้นหรือ เจ้ามันก็แค่ขยะเป็นแค่พวกสันตำกล้าตามพวกเราไปไหมเล่า ลนหาที่ตาย ข้าคิดว่าเจ้านั่นแหละที่ลนหาที่ตาย อะนั่นมันโอสถ แย่แล้ว ฮึฮึฮึเป็นโอสถเทพโลหิตมังกรระดับสูงเสียด้วย มันเป็นของข้าเอามือสกปรกของเจ้าออกไปซะ เจ้ากินโอสถเทพโลหิตมังกรของข้าเข้าไปงั้นหรือฆ่ามันทุบตีมันให้ตายซะ แม้จะต้องตายข้าก็ไม่ให้โอสถกับพวกเจ้าหรอก ทันใดนั้นก็ได้มีเสียงบางอย่างปรากฏขึ้นมาขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นอี้เทียนอวินที่ประสบความสำเร็จในการเปิดไซต์ระบบเพิ่มระดับบ้าคลั่ง เอ๊ะเสียงอะไรน่ะนี่มันเกิดอะไรขึ้น เวลามันหยุดเดินงั้นหรือ ผู้เล่นอี้เทียนอวินได้รับค่าประสบการณ์ 10,000 หน่วย เหรอ ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นอี้เทียนอวินที่ยกระดับเข้าสู่ขอบเขตปรับแต่งกายาขั้นหนึ่งได้สำเร็จ ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นอี้เทียนอวินที่ยกระดับเข้าสู่ขอบเขตปรับแต่งกายาขั้น2ได้สำเร็จฮะระบบเพิ่มระดับบ้าคลั่งงั้นเหรอผู้เล่นเหรอ ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นอี้เทียนอวินที่ยกระดับเข้าสู่ขอบเขตปรับแต่งกายาขั้น5ได้สำเร็จ กำลังโหลด interface ความรู้สึกนี้มัน ไสหัวไปจากข้าซะ เหอฟางเสิน นี่นะหรือระบบเพิ่มระดับบ้าคลั่งนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับระบบเพิ่มระดับบ้าคลั่งตอนที่1นะครับและก็สำหรับที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองนะครับก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับกับเพจ เด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหารนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาล่ะนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องกราบขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ bye bye สวัสดีครับ